สวัสดีครับผม Coach J จาก jbizthai โค้ชเพื่อความสำเร็จเริ่มต้นที่ตัวคุณ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการสมัครงานนะครับ คือเวลาผมสัมภาษณ์งานเนี่ยคือเวลาเราจะรับพนักงาน เรามีเรื่องคือในในส่วนของนายจ้างเนี่ยก็จะดูอะไรบ้างนะครับ ผมอยากจะให้เป็นข้อคิดสำหรับคนที่จะสมัครงานจะเปลี่ยนงานก็ตาม หรือว่ากำลังหางานจะสมัครที่ใหม่ๆนะครับ อย่างแบบฟอร์มการสมัครเนี่ยผมยกตัวอย่างของ สองสาม บริษัทมาให้ดูก่อนนะฮะขอตัดหัวออกไปก่อนนะครับ ก็สิ่งที่จะคล้ายๆกันนะครับ นอกจากกรอกประวัติแล้วเนี่ย บางที่เนี่ยก็จะมีให้กรอกว่า คุณอย่างอันนี้คุณทำงานจากบริษัทอะไรถึงบริษัทอะไรบ้างนะครับ เคยทำงานจากปีไหนถึงปีไหนนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือสาเหตุที่ลาออกนะครับ ถ้าเราเป็นเวลาเราเขียน สมมติเวลาเรากรอกใบสมัครพวกนี้เนี่ย เราควรจะกรอก ในส่วนของสาเหตุที่ลาออกอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ อีกข้อหนึ่งหลักๆที่จะต้องเขียนให้ดีก็คือ การแนะนำตัวเองเพื่อให้บริษัทรู้จักตัวท่านมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่ผมเองในในในส่วนของผมเองเนี่ยผมจะจะดูก่อนเลยนะครับว่าคุณตอบคำถามในส่วนนี้เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าบางทีใบสมัครเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับ มันมีหลายคนมาก คุณจะทำตัวยังไง คุณจะเขียนยังไงให้ตัวคุณโดดเด่นแล้วเป็นที่น่าสนใจสำหรับสำหรับผู้ที่เอ่อเป็นนายจ้างนะครับ ที่เขาจะมาดูใบสมัครของคุณเนี่ย อย่างอีกที่หนึ่ง ที่หนึ่งก็นอกจากเรื่องทั่วๆไปก็จะมีอย่างเช่น ว่าบริษัทที่เคยทำงานมาตำแหน่งอะไรนะครับ หน้าที่ความรับผิดชอบอะไรบ้างบางทีบางที่เขาก็จะให้เขียนค่อนข้างที่จะละเอียดอยู่เหมือนกันนะครับ นอกนั้นก็เรื่องเกี่ยวกับทักษะภาษานะครับ ทักษะภาษาก็มีความสำคัญ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับความสามารถพิเศษอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะด้านคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่ามีคือบางทีเนี่ยถ้าเราไม่ได้เตรียมอะไรพวกนี้ไปก่อนเนี่ยเราจะนึกไม่ออกเหมือนกันเวลาเราไปสมัครสมัครที่หน้าบริษัทสมัครที่บริษัทนะครับ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เราจะให้ในใบสมัครเนี่ยควรจะเป็นข้อมูลจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณถูกเรียกสัมภาษณ์ขึ้นมาแล้วนี่คุณคุณตอบไม่ได้เนี่ยมันเหมือนกับคุณโกหกทางนายจ้างนะครับ เพราะฉะนั้นผมเรื่องแรกเลยที่ผมจะดูก็คือว่าคุณตอบได้ตรงกับที่คุณกรอกข้อมูลไว้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ข้อมูลมันเป็นความจริงหรือเปล่า เพราะเดี๋ยวนี้ข้อมูลพวกนี้เราเช็คได้ไม่ยากเท่าไหร่แล้วนะฮะ จะเช็คผ่านทางทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เช็คได้คร่าวๆแล้วนะครับ คุณเป็นใครยังไง ผมบอกได้ว่าตามกฎหมายแล้วเขาอาจจะห้ามห้ามนะครับ ห้ามว่า ห้ามไปสืบประวัติห้ามอะไรทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย แต่ในการทำงานจริงๆแล้วมันก็มีโอกาสมากเลยนะครับ ที่เขาจะไปเช็ค Facebook ของคุณถ้าหากว่าคุณ มีการใช้ Facebook อยู่แล้วก็ลงเรื่องบางเรื่องที่ที่ทางบริษัทดูแล้วอาจจะไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่อาจจะทำให้คุณพลาดที่จะได้งานนั้นนะครับ เอ่อเรื่องถัดมาที่เมื่อกี้บอกก็คือว่าการแนะนำตัวเองเพื่อที่จะให้บริษัทรู้จักคุณมากขึ้นเนี่ยคือบางที่เขาก็จะถามทั้งจุดอ่อนจุดแข็งจุดด้อยของคุณนะครับว่าคุณมีจุดแข็งคุณมองตัวเองว่าคุณมีจุดแข็งยังไงบ้างคุณมองตัวเองว่าคุณมีจุดอ่อนจุดด้อยยังไงบ้างนะครับวิธีการตอบเรื่องจุดแข็งเนี่ยก็อาจจะจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับคุณก็สามารถที่จะพูดได้โดยเฉพาะจุดแข็งที่เกี่ยวข้องกับการทำงานแล้วก็เกี่ยวข้องกับตำแหน่งงานที่คุณสมัครนะครับว่าความจุดแข็งของคุณเนี่ยคืออย่างเช่นว่าคุณมีประสบการณ์ด้านนี้โดยเฉพาะเคยทำงานด้านนี้มาก่อนแล้วประสบความสำเร็จยังไงบ้างมีทักษะด้านไหนบ้างนะครับอันนี้คือเรื่องจุดแข็งเนี่ยอาจจะ อาจจะไม่ค่อยยากหรือว่า บางอย่างที่ผมอยากจะเห็นก็คือว่าคุณมีความมุ่งมั่นความตั้งใจความขยันขนาดไหนนะครับเพราะว่า หลายๆครั้งเนี่ยเรามองว่า เวลารับสมัครรับใครเข้ามาก็แล้วแต่เนี่ยทางบริษัทเองก็ต้อง เสียเวลาในการที่จะต้องไป ไปเทรนนิ่งไป ดูว่าเขาจะทำงานอยู่กับเราได้นานหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คือถ้าเกิดว่าในส่วนของบริษัทเวลาจะรับคนเขาก็จะดูว่าเราจะอยู่ด้วยกันได้ระยะยาวหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นสิ่งแรกแล้วก็สิ่งที่เราคาดหวังอีกก็คือเรื่องของความมุ่งมั่นความตั้งใจความขยันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สองสิ่งที่สามที่ผมดูก็คือว่า คุณ มีความซื่อสัตย์ความ พูดตรงไปตรงมายังไงบ้างนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมต้องการนะครับเวลาไปสัมภาษณ์คนส่วนจุดด้อยจุดแข็งจุดจุดด้อยเนี่ยทางผมเองทางบริษัทเองเนี่ยปกติก็จะดูว่าจุดด้อยนั้นเนี่ยเป็นจุดด้อยที่แก้ไขได้หรือเปล่านะครับอย่างเช่นถ้าคุณบอกว่าจุดด้อยของคุณคือทักษะด้านภาษาอังกฤษคุณไม่เก่ง หรือถ้าหรือว่าด้านเกี่ยวกับคุณไม่ค่อยกล้าเป็นคนแสดงออกอย่างเงี้ยพวกนี้ผมไม่ค่อยจะจะซีเรียสเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นทักษะที่สามารถที่จะปรับปรุงพัฒนาฝึกกันได้นะครับอย่าลืมว่านะครับขั้นต่ำคือคุณจะต้องเหมาะสมกับ ตำแหน่งหน้าที่งานนะคือเข้ามาทำงานแล้วเนี่ยทางบริษัทไม่ต้อง ฝึกหรือว่าไม่ต้องส่งคุณไปเรียนอะไรมากนะครับแล้วคุณสามารถที่จะทำงานให้กับทางบริษัทได้เลยนะครับก็อันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ที่เราอยากจะได้จากคนที่มาสมัครในตำแหน่งที่เราประกาศไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเวลาคุณกรอกใบสมัครเนี่ยคุณควรจะเขียนให้ชัดนะครับถึงว่า ความสามารถของคุณเนี่ยเหมาะสมกับตำแหน่งที่ทางบริษัทอยากได้อย่างไรบ้างนะครับ ในส่วนถัดไปนี่อาจจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องเท่าไหร่นะครับในจะเป็นเรื่องของคนที่ ผู้ที่เป็นผู้ประกอบการนะครับก็คือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองทำธุรกิจของตัวเองนะครับวันนี้ที่จะมาฝากเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องที่คุณจะต้องรู้นะครับของสรรพากร นะครับ ก็คือว่า ถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซออนไลน์เนี่ยคุณทำธุรกิจเองเนี่ยสำหรับผู้ประกอบการไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ประกอบการที่เป็นบุคคลธรรมดาหรือว่าเป็นผู้ประกอบการที่เป็นนิติบุคคลนะครับอย่างเช่นบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดอะไรต่างๆเนี่ย สิ่งที่คุณจะต้องรู้นะครับถ้าเกิดคุณจะต้องการเป็นผู้ประกอบการแล้วเนี่ย ในเรื่องของภาษีมีอะไรบ้างนะครับในเรื่องของภาษีเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นบุคคลธรรมดาอยู่นะครับการเสียภาษีนี่ทุกคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วว่าปัจจุบันคือใช้เป็นเลขที่บัตรประชาชนนะครับเลขที่ประจำตัวบัตรประชาชนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนิตินิติบุคคลเนี่ยก็จะมีเลขที่นิติบุคคลโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับที่ออกโดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ ก็อันนี้คือสิ่งแรกที่คุณจะต้องมีก็คือคุณจะต้องเข้าสู่ระบบภาษีอากรโดยที่อย่างที่แจ้งไปนะครับคือว่าถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็จะเป็นลักษณะใช้บัตรเลขที่บัตรประชาชนส่วนนิติบุคคลก็จะมีเลขที่ของนิติบุคคลโดยเฉพาะนะครับ พอ คุณเข้าอยู่ระบบแล้วเนี่ย การที่คุณ ขายถ้าเกิดว่าคุณยิ่งขายดีดูจากยอดขายนะครับ ถ้าภายในหนึ่งปีเนี่ยคุณมียอดขายมากกว่าเดือนเอ่อปีละ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทนะครับ ก็คือเดือนละประมาณ แสนห้าหมื่น ถ้าเกิดว่าคุณมียอดขายมากกว่านี้แล้วเมื่อคุณขายได้เกินยอดนี้ภายในปีนั้นแล้วนะครับคุณจะต้องมีหน้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับเป็นผู้ประกอบการระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ พอคุณจดเป็นผู้ประกอบการภาษีมูลค่าเพิ่มคุณก็มีหน้าที่จะต้องทำสรุปภาษีทำหน้าที่เรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มแทนรัฐนะครับแล้วก็นำส่งรัฐนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ที่เป็นหน้าที่นะครับสำหรับคนที่ยอดขายเกิน หนึ่งจุดแปด ล้านบาทต่อปีนะครับ ส่วนเรื่องการคำนวณภาษีเนี่ยก็แบ่งเป็นถ้าเป็นบุคคลธรรมดาปัจจุบันก็ใช้เงินได้พึงประเมินนะครับแล้วก็ลบด้วยค่าใช้จ่ายเดี๋ยวยังไงรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไว้นะครับแล้วก็ลบด้วยค่าลดหย่อนนะครับก็จะเป็นเงินได้สุทธินะครับ ส่วนเรื่องของถ้าเป็นนิติบุคคลเนี่ยจะอาจจะคำนวณซับซ้อนกว่าเพราะว่ามันจะต้องทำบัญชีนะครับซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยผมเคยได้บอกไว้ในหลายคลิปวิดีโอแล้วว่า ถ้าเกิดคุณเป็นรูปของนิติบุคคลเมื่อไหร่เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือว่าเป็นรูปบริษัทก็ตามเนี่ย คุณมีหน้าที่นะครับที่จะต้องจัดการด้านภาษีนะครับต้องมีนักนักนักทำบัญชีนะครับที่จะเป็นคนทำบัญชีให้คุณนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณ มีนักทำบัญชีนะครับมีนักบัญชีที่เก่ง มีสำนักสมมุติถ้าเกิดว่าคุณยังเล็กอยู่คุณอาจจะใช้เป็นสำนักบัญชียื่นเอกสารให้สำนักบัญชีเนี่ยค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งประมาณสัก สองพัน กว่าบาท สามพัน กว่าบาท สี่พัน กว่าบาทแล้วแต่นะครับเริ่มต้น ก็ขอให้เลือกให้ถูกต้องแต่แรกคือเลือกสำนักบัญชีที่เขาเก่งคือเก่งโดยเฉพาะเก่งในด้านที่คุณเกี่ยว ที่คุณทำธุรกิจอยู่อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าคุณทำด้านอีคอมเมิร์ซแล้วเนี่ย ก็ขอให้เป็นบริษัทเป็นสำนักบัญชีที่เขาดูแลเขามีลูกค้าอยู่ในมือที่เป็น ธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์พวกนี้โดยเฉพาะนะครับก็จะทำให้เขาสามารถที่จะแนะนำคุณได้ว่าคุณจะประหยัดภาษีได้อย่างไรบ้างเพราะว่าการที่คุณได้นักทำบัญชีที่ที่เก่งๆนะครับเขาจะสามารถที่จะให้คำปรึกษาคุณได้คุณใช้เขาให้เต็มที่นะครับลองดูว่า อย่างเช่นการบันทึกค่าใช้จ่ายต่างๆการที่เราจะเรียกเก็บเงินต่างๆจากลูกค้าการลงบัญชีการอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ย นอกจากทำให้ถูกต้องแล้วบางอย่างเนี่ยคุณสามารถที่จะเอาไปช่วยลดหย่อนภาษีได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณเป็น ธุรกิจที่เป็นนิติบุคคลนะครับก็คุณต้องปรึกษา คนที่ทำภาษีให้คุณนะครับเพราะว่าอย่างในทางกลับกันเนี่ยบางทีแล้วถ้าเกิดว่านักบัญชีไม่เก่งนะครับมีมีเหมือนกันผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้แล้วในวิดีโอก่อนๆแล้วก็คือว่ามีคนที่รู้จักกันเนี่ยทำธุรกิจเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายโดนเบี้ยปรับเงินเพิ่มนะครับเป็นหลักเกือบล้านก็มีนะครับล้านกว่าบาทก็มีนะครับเนื่องจากว่า คนที่ทำบัญชีให้เนี่ยเขาไม่ค่อยเก่งพูดง่ายๆคือเขาไม่ค่อยเก่ง จน สุดท้ายแล้วเนี่ย โดนสรรพากรเรียกไปแล้วก็ต้องเสียไอ้เบี้ยปรับเงินเพิ่มแต่ก็อย่าลืมว่าเบี้ยปรับเงินเพิ่มพวกนี้ยังต่อรองยังคุยได้กับทางสรรพากรอยู่นะครับถ้าเกิดคุณมีปัญหายังไงก็ต้องถ้าแนะนำก็คือ อาจจะลองคุยทางสรรพากรได้โดยตรงเพราะว่าเขามีหน้าที่แนะนำอยู่แล้วนะครับว่าเราจะจัดการกับภาษีได้ยังไงบ้างการเรียนรู้ต่างๆเนี่ยทางสรรพากรเองเขาก็มีข้อมูลมาให้เราเรียนรู้ได้เยอะนะครับรวมถึงโปรแกรมบัญชีที่ใช้ฟรีก็มีนะครับลองเข้าไปดูในเว็บของของกรมสรรพากรดูนะครับถ้าจำไม่ผิดก็ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับเป็น revenue เอ่อเดี๋ยวยังไงผมลงลิงก์ไว้ให้ก่อนกันละกันนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายที่อยากจะคุยก็คือว่า